แม่ไม่อนุญาตแม่ไม่อนุญาตให้กัดแม่ไม่อนุญาตให้กัด
นั่นแหละไปแล้วก็กลับมาพูดอีกทีนึงถ้าจะเกิดจะกลับนะ
ใช่
ห่วงมันเนี่ยมันวันนี้มัน
โอ
ถ้าเกิดเรา
เครียดมากเลย
้ยมันยังไม่ทันคุณ
เหรอ
ก็เดี๋ยว
แล้วพรุ่งนี้เกิดพระอาจารย์ไม่มาทำไงอ่ะ
ก็มีคนอื่นมา
คุณแดงมา
จ๋อแม่เย็น
คุณแดงก็จะแย่แล้วค่ะ
จ๋อแม่เย็น
ไม่มีใครมาแล้วก็ไม่อยาก
แม
แม่ไม่ได้ทำ
มาอย่างเดียวอ่ะ
่ไม่ได้แกล้งหนูซะหน่อย
ค่ะชอบยื่นให้กินแต่ก็ไม่รับ
เขาชอบให้ป้อนแล้วไงเขาอ้อนนะช่วงนี้เขาอ้อนไงให้ป้อนอย่างเดียวเลยไม่ยอมจับอะไรเลยอะ
คนกฤษณาแหละยืนพื้นอ่ะ พรุ่งนี้ต้องมา
แล้วคุณแดงมาไหมอะ
ถ้าคุณกฤษณามาคุณแดงก็มา
ไม่งั้นเขาเครียดนะ
ใช่เขาจะเครียดไงเดี๋ยวเกิดแล้วช่วงนี้พระอาจารย์นั่นงานวัดมันจะยุ่งพระอาจารย์นั่นคงไม่มีเวลามาทุกวันหรอก
แล้วมันร้อนด้วย
เราอย่าไปคิดแทนท่านแต่ท่าน
มองอะไรลูกเห็นอะไรเห็นอะไรเนี่ย เห็นอะไรลูก ไม่ได้เกาตรงนี้ให้เขาไงเมื่อเช้า เกาหรือเปล่า เห็นใช่ไหม เดี๋ยวไม่เกาให้เนาะ
แม่ต้องมาทุกวันนะถ้าแม่ไม่มาเกาหนูนี่หนูไม่ไหวนะ
เมื่อเช้ายังไม่ได้ท่านี้ใช่ไหม
หนูเครียดนะแม่
ยังเมื่อเช้าเกาแบบเกาขาเกาอะไร
ยังไม่เพลิน
พรุ่งนี้แม่ก็ต้องมานะ ทิ้งอะไรนะ
มันเย็นนะนะ
ดูหญิงหญิงดันน้ำแข็งไปติดไข่ นั่งเฉย หากินลูกเย็นๆจะได้มีน้ำในร่างกายเพียงพอ
ไม่กินให้หมดนะ
จะกินข้างในค่ะ มานั่งฟังลุงปุ่มพูด ลุงปุ่มช่วยหนูอยู่
น้ำหวานเพรูบอยให้เขากินนะคะเพราะว่ามันร้อนค่ะอากาศร้อนเขาก็กินนะคะ คุณสุนันท์เขาเอาสลิงมาค่ะมันก็จะง่ายในการที่เราจะป้อนเขานะคะให้เขาดูดจากสลิง ถ้าเราป้อนโดยใช้หลอดหรือว่าแก้วมันจะหกนะคะ อันนี้ใช้สลิงกับสลิงสลิง กินเยอะๆลูกกินเยอะๆมันร้อนลูกมันร้อน เราไม่ได้ชิมว่ามันหวานเยอะหวานน้อย
เราใส่น้ำเยอะอยู่
ไม่ใช่กลัวหวานเยอะอย่างนี้
เอาเยี่ยวแตกอีก
ไปแล้วกินข้างบนหนองล่างเป็นเรื่องปกติ
กิน
<laughs> ขอ
เครียดมันจังเลย เป็นพวกขโมย
อ่ะงำงำงำ จ๋อขอบคุณจ๋อไม่ได้ดู
แพ็คของนี่ด่าไปเยอะ ยังไม่ได้ติดกันเดี๋ยวให้เอง ต้น
อร่อยอร่อยอร่อย
ใช่ไหม
อันนี้ลูกเนี่ย จ๋อเนี่ยอีกอันหนึ่งเนี่ย
ชื่อของบรรทุกเนี้ยเหรอนะ
ลืม
แม่จะได้ไปหาเงินมั่งนะ แม่จะได้
ไปหาเงินหาทองแม่ก็
ไปเกิดมาแบบนี้นะ
เออ
ลูกค้าก็รอทำผมอยู่นะลูกเอ้ย
เอาไม่เอาละ